เจิมรถเจิม
พูนโอ้โหดูครับ เจิมรถไหนครับขี้ดินเต็มรถเบิดเอาเจิมรถให้หน่อยเจิมรถให้พ่อpaoหน่อยพูน เปิดเบาๆครับคุณตาเปิดอ๋อฝนตกแล้วป่ะนี่ ฝนอะไรมาตกตอนนี้ สวัสดีครับมาอยู่กับช่องpaoตามติดชีวิตช้างนะครับผม วันนี้ช้างน้อยอะไรมาอยู่ตรงนี้นี่ ดู เด่นเงี่ยงนะ คึกใหญ่เลย ได้เล่นล้อรถ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วถอยถอย เออโอ้ยมิ่งไอ้เต้ามิ่ง เบิ้งครับ ดูโอ้โห เอาแล้วเก้าอี้แดงพังแท้ ระวังคุณตาคุณยายตีนะมิ่งอย่าดื้ออย่าดื้อเอาเอาเอาเฮ้เฮ้มิ่ง ถอยถอย นี่มาดูครับ พวด ดินขี้ดิน เจิมรถให้แน่เด้อ เจิมรถให้แน่ เฮ้ยวะตัวมันคือมาอ้วนครับเดี๋ยว กินกล้วยเก่งไว้นี่
กินกล้วยเก่งแล้วหมดเป็นบีมัน
โอ้กินเบิดมือแล้วเป็นหวี ปาด
ผมโตเป็นหนุ่มแล้ว
เป็นหนุ่มแล้วครับอีกจักมือนี่ก็หาเดือนแล้วเจ้านี่ เอ้ยพูน
โอ้โห
โอ้เต็มเบิด
เจิมรถเจิม
พูนโอ้โหดูครับ เจิมรถไหนครับขี้ดินเต็มรถเบิดเอาเจิมรถให้หน่อยเจิมรถให้พ่อpaoหน่อยพูน เจิมแบบไหนจังสันเนาะคือจุ่มวู้พูน
เอา
โอ้เอา จงไว้เด้อ
มาออกมา ออกมา ป้ามันติดบุ่มได้
พูนเฮ้เฮ้เฮ้
เนี่ย
โอ้โห พูน มันย่อไปอีกเฮ้เฮ้เฮ้ สิไปเที่ยวได้นี่วนวัว สิ
ไปเที่ยวงานแข่งเรือ
วนวัวสิไปเที่ยวอย่างเดียววะ
ผมไปน้ำแนวขึ้นรถ
ดู
แต่ว่าบ่มีคน
เตรียมรถ
ขี่บ่มีคนจับเด้อ รถ
ดูครับขึ้นหลังเลย
มี10 ล้อเนาะมี10 ล้อคือเขาของแน่เนี่ย
ขึ้นหลัง เฮ้เฮ้ เมี่ยงเมี่ยงเมี่ยงแตก
เฮ้ย โอ้โหโอ้
ขึ้นข้างหลังนี่ต้องมีคนจับด้วยครับ
มาไม่ต้อง
โอ้ไปบ่ได้คือเก่า เอา
นั่น
มิ่งมิ่งแตก
โอ้โห
เฮ้ย โอ้ยจะไปเหยียบแก้วด้วย
น้ำโอ้
ดูคุณยายมีเสีย
ไปพ้นออกไปพ้น
ระวังคุณยายตีด่าก็ได้มิ่งอย่าดื้อมิ่ง คุณไปเห็นยังอีกนะ เอา เดินไปแล้วเดินไปแล้ว ก็ ออกมาเล่นคุณตาระวังนะไปแล้วคุณตา เฮ้ยเฮ้ย กินน้ำครับก่อนเข้าบ้านครับวันนี้ คุณ เอาไปแล้ว คุณ <laughs> ดูตูดสิ ตูดหน้าตีมากเลยนี่ <coughs> คุณ ไปแล้วไปแล้ว คุณทาเรียนไหมโอ้ยเนาะ ขอน้ำคุณตาครับ คุณตาอาบน้ำกับคุณแม่แล้วเอ้า ท้องฟ้าอะไรเหมือนฝนลินเลยนี่ โอ้ฝนปล่อยครับ กำลังจะเข้าบ้านพอดีเลย อาบน้ำแล้วก็จะเข้าบ้านแล้วครับนี่ ขอน้ำคุณตาครับขอน้ำอะไรกินนะครับ บ่กินแล้วเพิ่นสิเรียนแล้วพุ่นนะแย่งกันกับคุณตาแล้วเอ้า พุ่นเอ้า โอ้ย สายรุดแล้วครับสายรุดแล้ว โอ้รุดหลายหม่องแท้ โอ้โหเมื่อกี้ก็ เสี่ยมิ่งดึงสายยางหลุดครับ ไปปิดน้ำมาเมื่อกี้โอ้ เปียกโทรศัพท์เบิดดู เสียอาบน้ำให้แม่แล้วง่ายบ่เนาะเสี่ยมิ่งกวนอยู่นี่ ควรไปเฮ็ดเนียงหางฉี่ เตรียมพร้อมเด้หางเพิ่นนะ มิ่งอยากเที่ยวงานแข่งเรือครับ ฝนตกมา สงสัยตกมาปุ๊บหยุดตก น่าจะหนาวเลยนะช่วงนี้ ดูจากบรรยากาศแล้วดูพยากรณ์อากาศครับผม โอ้ขาที่หาเพิ่นโผล่มาโอ้อึครับ อึ คุณ เล่นน้ำแล้วคึกไงเด้พวน เอาเบิ่งเอาแล้ว โอ้ดู แย่งสายยางคุณตาแล้วเฮ้ย อะไรอะไรเล่นนะตา อะไรเล่นเนี่ยพุ่นเบิ่ง เฮ้ยขาหลังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้คึกใหญ่เลยครับวันนี้เอา พุ่น วิ่งไป ระวังชนตูดคุณแม่นู่นอยู่นู่นพ่อ pao อยู่ห่างกันวันนี้เฮ้ยมีส่งเสียงอีก เบิ่ง เท้ามิ่งเจ้าคือดื้อแต่เท้ามิ่ง ผมดื้อมีทั้งดื้อและทั้งมุมน่ารักนะครับ เสี่ยมิ่งของเรามีทุกสไตล์ครับ สไตล์ขี้อ้อนสไตล์ดื้อ โอ้ย มีหลายสไตล์เนี่ยดู บักเขียวครับนี่บักเขียว บักต้วง บักเขียวโอ้สีเริ่มหายแล้วกลายเป็นสีขาวแล้วบัดนี้ ฝุ่นแลนมาหาเสี่ยมิ่งแล้ว บื้อเบิ่งได้อาบน้ำโอ้มวนตามวน คึกเลยบัดนี้ โดนน้ำไม่ได้ครับคึกเลยช้างน้อยนี่ ช้างน้อย4 เดือนจะเข้า5 เดือนเอากินน้ำแล้วบัดนี้ กินเองเก่งเลยนะครับเด้อ คุณพ่อคุณแม่พี่ผมกินน้ำเก่งเลยนะครับ โอ้โห คุณนะ บ่กินดอกกัดได้ซื้อ กัดลิ้นได้ซื้อครับบ่กิน นี่เปิดเบาๆครับคุณตาเปิดอ๋อฝนตกแล้วบัดนี้ ฝนอะไรมาตกตอนนี้ ตกมาพอดีเอ้าหยุดจ่อย อุ๊ย ฝนตกไม่ทั่วฟ้าครับ มาดูเต้ามิ่งกันต่อดูคุณแม่อาบน้ำตัวดำเกรียมเลย โอ้โห ตอนนี้ก็หายดีแล้วครับอาการหายดีแล้ว เพิ่มน้ำหนักคืนแล้วครับกินอย่างเดียวเลยคุณแม่ตอนนี้ หลังจากน้ำหนักลดไปหลาย เอ้า เฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว ดูจะเดินตามตูดคุณตาไปไหมเอ้าไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ลากสายยางไปแล้วคุณ ดู กัดสายยางเล่นครับ เอ้า คุณมีการไปเสี่ยงไต่ท้องแม่อีกเอ้าเอ้า เอ้า คือกี่อย่างเนาะบัดนี้ดู เอาเบิ่งเรียนวนกันบ่ยอมให้คุณตาแบบเข้าไปเปิดโซ่ให้แม่ไอ้คุณแม่ครับดู เรียนวนกันอยู่ เอาเอาเอาไปแล้ว ตามคุณตาเข้าบ้านแล้วฝนตกลิ้นครับวันนี้ ไปแล้วโอ้โหเบิ่งที่พากันไปได้บัดนี้เอา อันนั้นบ่แม่นโอ้ยคุณแม่เห็นดูครับ ไอ เตือนลูกครับเพราะว่าลูกวิ่งชนครับ เกาะแข้งเกาะขานะก็เลยแบบ เตือนเนี่ยตักเตือนแบบว่าบ่ให้ลูกเฮ็ดจั่งซี้นะครับ คือกันกับคนนะครับเป็นแบบการปรามลูกครับบ่ให้ดื้อครับ ดูถ้าคุณแม่ปรามปุ๊บเสี่ยมิ่งของเราจะไม่ดื้อเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ ตอนนี้กินอ้อยได้สบายแล้วครับคุณแม่ ปวดเสียงหยำเพิ่ง โอ้ตัวดำมากเลยดำปิดปีโอ้ คุณ เสี่ยมิ่งไปกวนคุณตาครับ กวนคุณตาไม่ยอมให้คุณตา มาไอ้ ผูกแม่ไว้มึงตีตูดเลยตีตูดเลย มิ่งมานี่มิ่ง มึง เพิ่มพลังบ่นี่ ปวนไปแกล้งคนตายแล้วเอาเอาเอา เอา เอาเบิ่งเบิ่งเอา เดินเล่นในคอกดูเห็นไหมเมื่อกี้คุณแม่ปามเสี่ยมิ่งไว้แล้วก็เสี่ยมิ่งของเรา ไม่สนเลยครับดู นี่คือเป็น ท่าทางของวิธีแบบห้ามลูกครับ บอกลูกว่าไม่ให้ดื้อ ดูเสี่ยมิ่งของเราอยู่นิ่งเลย ดูดิ เรียนกอแข้งกอขาคุณแม่ก็บอกว่าอย่าดื้ออย่ามากวนเข้าบ้านก่อน กวนท่ายังเพิ่นอีกพุ่นเอ้าเอ้า ดูทำท่าอะไร เอ้า เอ้าทำท่าอะไรมิ่ง เอ้า โอ้ทำท่าอะไรเนาะนี่ช้างน้อยนี่ กวน คันครับคันคัน อื้อหือ เบิ่ง ไปแล้ว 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 ไปไสน้อบัดนี้ โอ้โห แต่เบิ่งช้างน้อยคลุกฝุ่นแท้บัดนี้ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ลากันแล้วครับผม